วันนี้ครับมาสาย สวัสดีจ้า ทางโน้นสิเดินฟริ้งสวัสดี อันนี้ที่ไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นี่เรามาเที่ยวที่ไหนอ่ะ พิพิธภัณฑ์
คน
เขายี่สารเหรอ ไปขึ้นไปดูข้างบน ไปทางนี้ ครับ พิพิธภัณฑ์ชุมชนถอดรองเท้าด้วยนะ สวัสดีครับ นี่เป็น ชุมชนของหลวงพ่อจ้า ดูสิ มีอะไรบ้าง คืออะไร ไหน เขาบอกว่าอะไร หอยอะไรอ่ะ สำหรับทำปูนขาวเนี่ยเขาไปทำปูนขาว นี่เป็นอะไรครับ ถ้วยชาม
แตกสลาย
ใช่
วัดโบราณเดี๋ยวไปสามไร่
โอ้ครับ
อันนี้เป็น ก้อนอิฐแล้วก็ไอ้กระเบื้อง กระเบื้องเนี่ยไอ้ศาลาธรรมสังเวช
โอ้ครับ
จะพังแหวนไม่พังแหวนแล้วกรมศิลป์เขาว่าจดทะเบียนแล้วเขาก็ไม่ทำอะไรเลย รูปภาพรายรอบที่ดั้งเดิมมันอยู่ที่ศาลาธรรมสังเวช
โอ้แล้วก็ย้ายมาไว้นี่
สวยมากๆเลย
ครับ
มันจะพังแหวนตัวเองต้องย้ายมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวดู
โอ้
แต่กระเบื้องเนี่ย ไม่ใช่อายุไม่ใช่น้อยๆกระเบื้องเนี่ย กระเบื้องรุ่นเก่า หาไม่ได้ไม่มีไม่มีตอนเนี้ย
ครับแล้วก็ทำกันไม่ได้แล้วใช่ไหม
เออ
อืมครับ ธรรมชาติ อัน
ภาพถ่ายรอบก็คือไว้ รอห้า
ครับ
แผ่นสอง รอห้าก็เลยห้า รอห้าแผ่นสอง ข้างล่าง
ครับ
รอห้าที่เห็นไหมลูกลูกผ้า
อืม อ๋อท่านก็เสด็จมาที่นี่ ใช่ไหมครับ
เกี่ยวกับภาพถ่าย
นั่นใช่ไหมครับรูปท่าน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ครับ อ๋อก็เลยวาดไว้
ร้อยร้อยสิบกว่าปี ก็เลยว่า
อืม ครับ อันนี้ อันนี้ก็ใบเสมาที่อยู่ที่ ข้างบนบนหรือว่า
ที่ตรงนี้เป็น เราดั้งเดิมที่ตรงที่เป็นเรียกชื่อวัดน้อยอยู่ที่ตรงที่ตะวันตกนู่น ก่อนนู้นเราเป็น
อืม
วัดยี่สาร อยู่ตรงที่ตะวันตก
อ๋อ
ล้างเป็นวัดล้างชื่อเรียกวัดน้อยวัดน้อย
สือ
ไหน
ฉากฉากสี
นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
ได้ละ
ปู่มองไม่เห็น
เอาไว้ขั้นอยู่สมุด
อ๋อเอาไว้เขียนนะครับ
เอาไปขั้นครับพอเปิดทิ้งเอาเอาไปขั้น
อ๋อขั้น
ตอนนี้เปิดได้
เอาแต่เอาเป็นไรอ่ะแต่ก็เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรมัน ไอ้นี่ได้ มันก็ถ่ายอยู่
ข้างล่างก็มีครับข้างล่างก็มีชั้นหนึ่ง ข้างล่างเกี่ยวกับเครื่องใช้ไม้สอย
อ๋อ ของใช้ในบ้าน
ใช่ คนเอามาบริจาค
ก็คนจะคนในชุมชนนี้ใช่ไหมครับ อืม อุ้ย ตามมาครับ เรามาดูด้านล่างนี้มีเรือโอ้เรือเล็กจัง
ก็เรียกแต่มันตกถึงทะเล
ใช่เหรอ
เอ้ยมันใหญ่
หรือว่าเรือเด็ก
เด็กๆนะ
ถ่านไม้กงกลางอ๋อ
นี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ ก็คือเนี่ยแหละหินเผาอะเขาไม่เอาออกใช่ไหม
โอ้นี่ มันมีอาหาร ปูกิน
อ๋อปู
ปูสแบะปูสแบะที่เอาไปทำส้มตำ
ครับ
ใช่ส้มต
กุ้งกับเนี่ยกุ้งกับ
อืม
ดูนี่ของจริงนะต้นมันสตาร์ฟไว้แต่นอกนั้นไม่ใช่หรอกกำลังทำขึ้นมา
อ๋อ
ต้นแบบนี้ของจริง ต้นมันสตาร์ฟไว้
มันก็อยู่ได้นะ
สตาร์ฟไว้ครับ สตาร์ฟไว้
อืม อ๋ออันนี้ก็เป็นถ้วยตวง
อันนี้
ใช่ไหม
ถังข้าวสารใส่ข้าวสารใหม่ก่อน
อืม หมากรุก ข้างบนเราไปขึ้นไปได้ไหมครับข้างบนวัดอ่ะ
ข้าว
ครับ
ได้ได้ที่มันสร้างลงตัว
เดินขึ้นไปอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ อืม
ถ่าย
โอ้โหอันนี้มันเป็นเป็น เป็นของปัจจุบันอยู่แต่กระดานนะดิ
ได้
กระดานนะเก่า
มันลุกของไม่
ไก่ไก่
เออ
ไก่
กระดานนะโอ้โหทำซะอย่างดีเลย
ไก่ เออีเอเอ ไก่เออีเอเอ
นี่เครื่องบด เครื่องบดยา
นี่สมุนไพร
ครับ
ไฟหารอบเข่าเนี่ย ผมประเทศท่านต้อง
อืม
ท่านทอดพระเนตรคนพบเนี่ย สมุนไพร
อืม
ท่านเสด็จมาสองครั้งนะมาเป็นส่วนองค์มาเป็นส่วนองค์ครั้งหนึ่งเนี่ย มาเป็นส่วนองค์ท่านทอดพระเนตร สมุนไพรเนี่ยชอบ
ครับ
เดี๋ยวประเทศท่าน คนเจอ ครั้งแรกมาเป็นประเทศสถาน
อืม
ครั้งสองมาเป็นส่วนองค์
ขอบคุณครับ ขึ้นไปที่วัด ขอบคุณพี่มากครับ